วัสดีนะ อยู่กับผม The X A บะกับเลส ใช่ วันนี้เราอยู่ในเกม Rockstar กันนะ แบบแท้ๆเลย Rockstar แท้ เพราะว่าแบบ Rockstar โปรเล่นมานานแล้วอะ ก็วันนี้เราจะมาเล่นกับเขา ช่วย นี่ก็คือคลิปแรกของเขานะ และก็แลกหน่อย โอเค เลส ไปตรงนู้น เออ เฮ้ย ไปไหนอะเพื่อน โอ้ เช โอ้ โอ้ เชลลี่ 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 โอ้ มา โอ้ โอ้ my god เลส เลส ตายแล้ว สวยแล้ว เฮ้ย เสียว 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 เข้าไปนะ
Let's go, go, go!
<coughs>
Give me some sugar.
โอเค เลส มีอะไรมา ถ้าท่านเหนื่อยล้าอย่าไปใกล้ป่า
I'm sugar and spice. You can't make me!
Come get it.
โอเค ไปกันเลส เราจะไปที่ให้โลกรู้กันนะ โอเค Let's do this. ไปกัน ค่อนข้างจะแหลกๆหน่อยนะ เพราะว่าเดี๋ยวไวไฟเพิ่งใช้ได้ เข้าใจนะ นี่ผมลงค่อนข้างจะลงคลิปช้า เพราะว่าเดี๋ยวไวไฟเพิ่งใช้ได้ โอ้ไม่ เลส
I'm sugar and spice.
อ่ะ เลสเอาไป ครับ Hey guys. ไม่มีใครอยู่ใช่ไหม โป้ง โป้ง โอ้โห แปดเลยเลย โป้ง <laughs> โดนเนี่ยมึง โดน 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 โป้ง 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 ไม่โดนเว้ย โป้ง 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 โอเค รอดอยู่ โป้ง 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 เชลลี่ โป้ง ไม่โดนเว้ย โป้ง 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 เร็ว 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 เร็ว
Hashtag I'm so gonna win.
โป้ง
Well, I do declare. Well, I do declare. Goodness gracious.
โอ้ รอดอยู่ ใช้ได้
This ain't my first rodeo. I'm sugar and spice.
โอ้ จิว โอเค ก็ไหวๆ ใช่ ไหวๆ โคตรจะหัวร้อนเลย ใช่ ก็สามารถเจอผมนั้นสามารถก็เล่นกับผมได้นะในเกม Rockstar แล้วชื่อผมชื่อไอบะนะ คุยเล่นกันได้แล้วใน Facebook ก็ได้นะ <laughs> โดนกระเด็นไปหาเชลลี่แปลกครับ ผมไปกินข้าวก่อนนะ ผมหิวข้าว ข้าวรถตลาดไม่มาขายของครับ บายครับ
I'm sugar and spice.
โอเค ไปละ ขอก็ไปก่อนนะ ก็ขอปิดคลิปก่อนนะ บาย さよなら The X เอบะนะ